สวัสดีทุกคนนะครับยักสู่เกม Fate Grand Order ในเซิร์ฟเวอร์ NA กันนะครับผม วันนี้เราจะมาเปิดกาชาน้อง Huyan Zhuo กันนะครับในเอ่ออีเวนต์ฮาโลวีนของปีนี้นะครับของเซิร์ฟเวอร์ NA กันนะครับผมไออีเวนต์อะไรนะของจีนนะครับเออไอหนึ่งหนึ่งร้อยแปดนักรบอะไรสักอย่างแหละนะครับเป็นอีเวนท์ที่เป็นตัวของเอ่ออาร์ดิสเบตโลลิแบบแบบแบบโลลิจริงๆเลยอ่ะแจกนะครับเออแล้วก็เป็นแบบถือเขาเรียกอะไรนะทอนฟาว่าหรือไอกระบองสามท่อนนะนะครับเออซึ่งตู้ที่เราจะไม่พลาดเปิดนั้นนะครับมันไม่ใช่ใครอยู่แล้วนะครับเป็นน้อง Huyan Zhuo อยู่แล้วนะครับแล้วก็มันมีตู้เอามันมีแค่ตู้เดียวเหรอไอ้ตู้นั้นหมดแล้วเหรอผมจำได้มันมีอีกตู้นึงอ่ะตู้ของอันนี้ป่ะไอ้ไทกงหวังอ่ะเออหรือมันอีกเซิร์ฟวะนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าในคลิปนี้เราจะมาจบที่ตู้ของน้อง Huyan Zhuo กันนะครับผมมีเพชรอยู่สองร้อยเก้าสิบสองเม็ดตีกลมๆก็สักสามร้อยนะครับผมอาจจะเปิดสักสองร้อยเม็ดพอนะครับเดี๋ยวที่เหลืออาจจะเก็บไว้ในช่วงท้ายๆปีแล้วกันครับเพราะว่าผมเล็งไว้ตู้ถัดไปที่น่าสนใจอ่ะมันจะเป็นตู้ของโกะนะเพราะมันจะมีถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมี interlude ของโกะหรือไม่ก็เป็นอีเวนต์ของโกะอ่ะเป็นเสริมแกร่งของโกะอะไรสักอย่างแหละนะครับแต่ว่ามันจะมีตู้ของแวนโกะ rerun นะครับเออผมก็เลยคิดว่าอาจจะรอเปิดแวนโกะ เอ็น พี สอง ดีไหมหรือจะข้ามไปช่วงท้ายๆปีเลยแล้วก็ไปเอ่อรอลอตเบลเจ็ดเลยนะไปรอตัวของเทสคาริโพกานะครับกับเอ่อคูฮูคานแล้วหลังจากนั้นมันจะต่อด้วย collab ของเอ่ออาร์เคดนะไปพูดพร่ำมาเยอะนะครับเปิดกันเลยอันนี้นี่ก็ฟื้นจากที่เปิดล่าสุดเลยนะฟื้นจากเอ่อที่ไปเปิดตัวของอิบุกิมานะครับไออิบุกินี่คือผมเปิดล่าสุดเลยนะครับคลิปนี้ผมไม่หวังอะไรมากนะครับ Huyan Zhuo ได้ เอ็น พี เดียวผมก็พอนะครับเน้นสะสมโอ้สีอีกละสภาพนี่พานี้ผมต้องเตรียมโดนเท่าไหร่วะโอ้ยแต่ละรอบเอ้ย ซี อี มเหสีอะไรนะเอ่อแกชื่อแกชื่ออะไรนะเมย์วะอ๋ออ๋อไอมมเหสียูเออผมผมโคตรชอบอีเวนต์ไอ้โคตรชอบ ซี อี เนี่ยแบบชุดนี่อย่างได้อ่ะจะเรียกมเหสีเมย์ละมานะครับเรามาต่อกันเลยนะครับเออกดไปแล้วสามสิบอันนี้รอบที่สามสิบนะครับแต่ได้ ซี อี ห้าดาวมานี่ผมก็ถือว่า happy นะครับเดี๋ยวเอ่อถ้าได้มเหสียูก่อนเราอาจจะไปต่อเออยังไงก็ต่อ ไอ ดี รองแล้วแหละนะโอ้ยไอพี่นั่นป้าตัวใหม่อ่ะเออหัวเฟิงหูเหรอใช่ไหมเฟิงหูเฟิงเฟิงหูอืมไหนดูซิมาเห็นไอ้ไอ้ฮูเหยียนจะออกรอบนี้เลยไหม โอ้ ซี อี สี่ดาวอ่ะ ได้อยู่ ถือว่าฟาร์มอีเวนต์นะ เพราะว่าอีเวนต์มันเหลืออีกสองอาทิตย์อะมันจะจบแล้วนะครับ เออ ผมก็เลยกะว่าจะ เฮ้ย มันจะมีอะไรดีใจเท่า ซี อี มเหสียูได้ล่ะ เออ แต่เดี๋ยวถ้าได้ Huyan Zhuo จะดีใจกว่านี้นะครับ
それがしは武聖王、皇彦と申す者。貴君を主として報じるべく参上つかまつった。文王がごとき人君なのか、あるいは中央がごとき昏君なのか。見定めさせてもらうといたそう。
หืม เสียงโคตรเข้มอ่ะ ไปนะครับ เราเหลือโควต้าอีกร้อยเม็ดนะครับ ดูกันว่าเราจะได้ไม่ได้นะครับ กับตู้ของน้อง Huyan Zhuo กันครับ เพราะรอบที่แล้วนี่ผมอิบุกิไปแล้วอ่ะ มันผมคิดว่าถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คงไม่ค่อยแปลกหรอกนะครับ เออ ถ้าอันนี้ไม่ทองเดี๋ยว skip เลย ช็อต อย่าช็อตนะ เอ้ย ดีดีดี อันนี้น่าจะ ซี อี มาครับ ดูจากการหมุน อ้าว ไม่มีเลย อืม ไม่มี ซี อี Event เลยอ่ะ เครียดหนักเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซี อี หรือ Servant วะ Assassin Assassin อ๋อ พี่อะไรนะ อ๋อ เฟิน เฟินหู ไอเราก็รอดูว่าจะมีอะไรไหม ผม ผมอยากกดตั๋วอยู่นะ ตั๋วอย่างเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดรอบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ารอบนี้สีดาวไม่ออกเดี๋ยวกดตั๋วกัน อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ใครเอ่ย Assassin Assassin Rider ว่ะ เอ็น พี สาม อะเนี่ย โอ้โห อันนี้ ซี อี ป่ะ อู้ ไม่เห็นสี ยู สามใบแล้วอ่ะ เชี่ย แป๊กกดตั๋วกันยาวๆนะครับตรงนี้ โอ้โห ซี อี ไม่เห็นสี ยู สี่ใบแล้วนะ ขอ ขอ ขออีกใบนึงเถอะ ถ้ามาขนาดนี้ก็อีกใบนึงเถอะ จะได้ปลด โอ้โห ซี อี ไม่เห็นสี ยู ปลดแล้วอ่ะ เชี่ยเอ้ย ทำไมตอนกูเปิด เอ็น เอ เอ้ย ตอนทำไมผมเปิดญี่ปุ่นผมไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เชี่ยเอ้ย โอ้ถ้าพี่เฟิงหัว เอ็น พี ห้า นี่ผมพอเลยนะ เอ็น พี สี่ แล้วอ่ะ กำ เอ่อ มเหสียูมันปลดแล้วใช่ไหมตะกี้ นะครับว่าเฮ้ยรอรอจนเปื่อยเลยอ่ะ แต่มเหสียูปลดมันก็มันก็โอเคอยู่นะเพราะว่ายังเสียไม่ได้เยอะอ่ะ เดี๋ยวผมกะว่าผมจะกดเพชรอีกสัก เอ่อ สามสามสิบครั้งอ่ะนะครับเออ แล้วก็น่าจะพอก่อนนะครับเดี๋ยวเพชรที่เหลือนี่ผมจะเก็บไว้ให้ตู้หน้าบ้าง เพราะเข้าใจว่าเอ่อ Huyan Zhuo นี่น่ารักนะแต่ว่าอาจจะเฉยๆนะครับแต่ว่ารู้สึกไอดีนี้ผมจะไม่มี assassin เก่งๆเอ้ยมีมีผมมีคิงฮัสซานอยู่นะครับเออผมลืมไป แม่โหลดอย่างนี้ เซอร์แวงอ้าเปล่า ไรเดอร์ชัวร์ปั๊บ อาเชอร์เฉย ไอ้เหี้ย อรชุน ตลก
サーバント、アーチャー、アルジュナと申します。マスター、私を存分にお使いください。
เออ อะไรกันล่ะครับเนี่ย บ้าเอ้ย หลุดอรชุนเฉยเลยอ่ะแล้ว Huyan ผมไปไหนวะผมหลุดผมหลุดมากระปิดกระปอยตั้งแต่ไอ้เซิร์ฟ เจ พี นะตั้งแต่ไอ้ตู้ บี บี ละ เหนื่อยใจอ่ะ นี่เหนื่อยเหนื่อยใจเฉยเลยอ่ะ นับอีกสามครั้งสุดท้ายนะครับนับรอบนี้ด้วยอันนี้สีทองแน่นอนนะครับ อ๋อ เฮ้ยไม่ช็อตว่ะ โอ้โห my god แอสเทียเฉยเออ ซี อี สีดาวนี่น่าจะประมาณ ถ้าไม่สองก็สามใบแล้วนะครับเออ ห้าดาวอีกแล้ว เชี่ยมันอะไรกันครับเนี่ย เขาเพิ่มเรทตัวปกติเหรอ
我が名はアルテラ。ウンヌの末たる軍神の戦士だ。
<laughs> โอ้ เหลือใครอีกที่ยังไม่หลุดมาเนี่ย รู้สึก ไอ ดี เอ็น เอ นี่จะ โมอะเวเวอร์อะเออเวเวอร์ยังไม่หลุดมาหาเลยนะครับ โห ซี อี ริน โอ้ ไอ ซี อี จอกดำมันใหม่อะ แต่ถ้าจะไม่ผิด ไอ ดี เอ็น เอ นี่ผมจอกดำผมปลดแล้วอะ เหลือแต่ปูอะ เอ็น เอ อะนะครับเหลือแต่ปู ปูปูไอพลังโจมตีอะนะครับยังไม่ปลด เออ ซี อี สี่ดาวน่าจะ สามสี่ ใบละอีกใบหนึ่งก็น่าจะปลดแล้วนะครับ เพิ่มเอ่อประสิทธิภาพของโฮกุ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จแล้วก็จะลดเลือด ห้าร้อย ทุก turn ถ้าปลดนี่มันลดเท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบ ป่ะหรือ สามร้อย มานะครับรอบสุดท้ายกัน เพราะว่าผมจะไม่เปิดหมดนะครับ ไอ้ยี่สิบเม็ดกับเศษเม็ดไอ้เศษเพชรนั้นผมจะเก็บไว้ให้ตู้หน้านะครับ แต่จริงๆเราก็แทบจะไม่ได้โอ้ย ไอ ซี อี พี่เนี่ยปลดแน่นอนแล้วนะ เพราะว่าตะกี้มันมันออกมาใบหนึ่ง เซอร์แวนออกเถอะ โอ้ ฮะ ไอ ซี อี นี่ผมยังไม่ได้หรอวะ มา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  ออกมาให้หมด เพิ่มประสิทธิภาพการอาร์ต แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เริ่มมามี เอ็น พี ให้ สามสิบ ถ้าปลดมามันมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ผมจะไม่ผิดนะ
身は細部に宿る。
ถึงจะไม่ค่อยอยากใช้ก็เถอะนะครับ
たとえ認識されなくてもね。
แต่ว่า นะ
細かな作業。
เพราะหลังจากนี้ผมก็ไม่ได้เปิดอะไรแล้วอ่ะ นอกจากไปช่วงเดือนธันวา เพราะเพราะพฤศจิกาผมน่าจะไม่เปิดใครอ่ะนะครับ เออ ไป นะครับ ทุ่มทุนเพื่อน้อง Huyan Zhuo เลยนะครับ เพราะว่า มันมี ซี อี Event หนึ่งอ่ะ แล้วผมชอบมากเลยอ่ะ ไอ ซี อี ที่แกใส่ชุดนักเรียนอ่ะ อันนั้นอ่ะ โอ้ ผมแบบ ผมรู้แหละว่าน้องแกน่ารักตั้งแต่อีเวนต์มาแล้วอ่ะ เออ ตั้งแต่เห็น art แล้วอ่ะ เท่เลยนะประเด็นอ่ะ อ้าว C ไอ ซี อี ไม่เห็นสียูนี่ อีก อีกใบหนึ่งก็ปลดได้สองใบแล้วอ่ะนะครับ ใครเอ่ย ใครเอ่ย assassin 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 เอ็น พี ห้า ครับ ไอ ซี อี สี่ดาวปลด จบหมดพอตั๋วผมไม่เปิดละ ได้ ได้อะไรนะ เอา เอาเทรากับไอ ไออะไรนะ อรชุนมา โห พี่นี่ เอ็น พี ห้า เลยอ่ะ แล้ว แล้ว ซี อี ของมเหสียูมันน่าจะ
我なが
น่าจะเกือบเกือบเต็มใบอ่ะนะครับ เออเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกสองใบก็ปลดแล้วอ่ะ ไอ ซี อี มเหสียู ซี อี สี่ดาวปลด ซี อี สามดาวก็ปลดแล้ว โอเคก็ น่าอยู่นะครับไป
そろそろクエストに戻る？
เวลายังเหลือนะครับเราไปที่
いいよ。
ไอ ดี ลองกันดีกว่านะครับ
その代わり、
ว่า ไอดีเอ้ยเออ
戻ってきたらまた
ไอ ดี ลองของเราจะเป็นอย่างไรนะครับ
新しい話を聞かせて。
มานะครับ เรามาที่ ไอ ดี ลองของเรากันนะครับ ว่า ผมว่า ไอ ดี ลองอ่ะ แม่งได้เชื่อผมปะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเพชรเจ็ดร้อย ไอ้สัส เออ ผมลืม ผมลืมดูเพชร ไอ ดี ลองเลยอ่ะ เพราะเพชร ไอ ดี ลองมันเปิด มันเปิดได้ไอ้แก๊งนั่นเร็วอ่ะ ไอ้ อิบุกิกับ กับใครวะ กับสกาดี้อ่ะ สกาดี้ซัมเมอร์อ่ะนะ มันเปิดได้เร็วอ่ะ มันก็เลยเหลือเยอะนะครับ แต่ ไอ ดี หลักกับผมอ่ะ มันโดนการันตีตู้ อิบุกิไง มันก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นอ่ะนะครับ เออ ไป skip ไปนะครับ เพชรเยอะอยู่แล้ว ไอ ดี นี้ <laughs> ผมว่าแม่ง ไอ ดี นี้แม่งได้ว่ะเชื่อผมปะ แล้วแม่งจะได้ง่ายด้วยนะผมจะเปิดให้เหลือสัก สี่ร้อยห้าร้อย เพชรแล้วกันนะครับเดี๋ยวที่เหลือผมจะเปิดไว้ให้เอ้ยจะเก็บไว้ให้แวนโกนะครับเออ ไอ ดี นี้ยังไม่มีแวนโก เฮ้ยสีสีดาวออกบ่อยจังเอา ซี อี ไม่เห็นสี ยู มาสักใบหนึ่งก็ได้มันจะได้แบบฟาร์มง่ายๆหน่อยนะครับเออ โอ้ เยี่ยม มาอยากเห็นห้าดาวอ่ะ โชว์หน่อยดิว่า ไอ ดี ลองมันโชคดีขนาดไหน โอ้มาละ ซี อี ไม่เห็นสี ยู อุ้ยไอจอกขาวนี่ว่า ซี อี ไม่เห็นสี ยู สองใบ ยังไงสีดาวก็ปลดไปแล้วอ่ะไอ ซี อี Event อ่ะ นะครับ รู้สึก ไอ ดี ลองนี่จอกดำนี่น่าจะขาดอีกใบหนึ่งมั้งนะครับไอจอกดำที่นิยมใช้กันอ่ะ อันนี้ใครเอ่ย ซี อี ว่ะ ไม่มีอะไรเปิดต่อ เดี๋ยวเปิดให้เหลือสักห้าร้อยเมตรก็พอนะครับ ไอ ดี นี้ ไอ ดี ลองนี่ผมจะไม่เปิดตัวนะครับเพราะว่าเออ Huyan Zhuo ใน ไอ ดี นี้มันมัน ไอ ดี ไอ ดี ลองใครแอสซินวะ เออว่าผมลืมไปว่า ผมลืมไอ ไอ ดี ลองอะว่ามันมีตัวอะไรอะ ผมรู้แค่ว่า ไอ ดี ลองมันไม่มี ไม่มั่นใจว่ามีโมะไหมนะแต่ว่าไม่มีโอเบรอนเออ มั่นใจแค่นี้ ไม่เห็นสียูสามใบละ เอาให้ปลดเลยไหมอย่างเงี้ยเออ ถือว่า ไอ ซี อี นี่อ่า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 ใครเอ่ยใครเอ่ย แอสซินออไรเดอร์วะ อ๋อโอเคแล้วไป นึกว่าเจเด็กจะออก ไม่มีอะไร อืม สีทองอย่างนี้ถ้าเป็นไรเดอร์นี่ไม่หวังแล้วแต่ถ้าเป็นแอสอ๋อแล้วไปแล้วไป เอ้ยมันน่าหลุดอันนี้มามากเลยอ่ะไม่หลุดไอคิลิสก็หลุดไอเจเด็กอ่ะ ผมขาดไม่เห็นสีอยู่อีกประมาณสองหรือใบหนึ่งนี่แหละนะเปอร์ ไอดีนี้นี่แบบดองมาเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า ปกติมันออกง่ายไงนะครับหรือไม่ก็ผมจะพอก่อนนะส่วนใหญ่ผมจะไปเอ่อทุ่มกับไอดีหลักซะส่วนใหญ่นะครับอืม <laughs> เปิดมาสามเส้นเลยเว้ย ช็อตช็อต อืม ถ้าเป็นแอสซินก็นั่นแหละนะครับเออรู้ชะตากรรมละ เอ็น พี สี่ แล้วมั้ง เอา ซี อี ไม่เห็นสียูมาอีกใบหนึ่งก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวมานะครับรอบนี้รอบสุดท้ายกันแล้วนะผมจะเปิด ไอ ดี ลองรอบนี้รอบสุดท้ายกันนะครับไอฮาโลวีน Riverian of เอ่อ <laughs> ร้อยแปด ฮูเหยียนเชื่อ Huyan Zhuo พีอาร์นะครับคือจะอ่านฮูฮูเหยียนเว้ยช่างเถอะนะครับ ไป อ่าโอเคจบ ปิดตู้ครับ ถ้าตัวถ้า Servant มันออกอ่ะ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่ามันโชคดี อ่าโอเคโอเค เอ้ยอีกสักรอบไหมมันจะได้เลขมันจะได้ลงเลขสวยๆเนี่ยสามร้อยห้าสิบหก เคเคเคพอพอพอนะครับเราควรพอ เออหนึ่งสองสามสี่ ห้า ซี อี ห้าดาวหนึ่งใบ ซี อี สี่ดาวสองใบ ซี อี สามดาวน่าจะสองใบเหมือนกันนะครับเออ ถือว่า
うん、
ไม่เร็วนะครับจากเจ็ดร้อยเพชรเหลือสามร้อยกว่าสามร้อยครึ่งอ่ะเออ
我ながらいい調整だ。惚れ惚れしちゃう。次はもっといい仕事をするからね。
แล้วก็เอ็นพี ผมไม่ค่อยได้มาอัพ Servant นะครับไอ้พวก เอ็น เอ อ่ะไม่ค่อยได้มาจัดการไม่ค่อยยุ่งอะไรเยอะนะครับ เอ็น พี สี่เลยเหรอ ขนาดนี้ก็น่าเอ็น
そろそろクエストに戻る？
พีห้าได้มั้ง อ่า ไปจากลากันด้วยหน้านี้แล้วกันครับสำหรับตัวของพ่อนมนะครับอืม ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเอ่อเซิร์ฟเวอร์ NA กันนะครับผมอาจจะช่วงในท้ายปีเลยอ่ะไม่ก็ปีหน้าเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ NA ช่วงของล็อตล็อตเบลเจ็ดไม่ก็อาจจะเป็นช่วงท้ายๆปีที่มันแบบเออมีแคมเปญแคมเปญอะไรนะ Road to Seven ของล็อตเบลอ่ะแล้วมันจะมีช่วงตัวละครล็อตเบลหก rerun นะครับอาจจะเจอกันช่วงนั้นเลยก็ได้นะครับมา ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมใครเปิดได้ Huyan Zhuo กันก็คอมเมนต์ได้ครับสำหรับผมนี่ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเออโอเคแล้วนะครับเพราะว่าผมได้ ซี อี ไม่เห็นสียูปลดนะครับเออ มันจะได้ฟาร์มอีเวนต์ง่ายๆหน่อยนะครับไปพ่อนมครับบอกลาหน่อยครับเดี๋ยวเร่งเสียงให้พ่อนมก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับ Fate Grand Order เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเปิดตู้ เจ พี กันนะครับกับตัวของไอ้เหี้ยน้องน้องชื่ออะไรนะซากุระดอบกันนะครับเออไอ้ บี บี Face นั่นน่ะนะครับอืมเดี๋ยวเราจะไปเปิดตู้นั้นกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น สำหรับเซิร์ฟเวอร์ NA เราก็เจอกันในช่วงท้ายปีหรือไม่ก็หลังปีใหม่นู่นเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมใครเปิดได้ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่รับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของ Fate Grand Order กันครับผมบ๊ายบายครับผมขอให้โชคดีกับการเปิดกาชานะครับ โฮ้
なぜセイバーのクラスではないのかですか。この聖槍も私の宝具の一つなのです。星の聖槍、その力は聖剣にも劣ることはありません。